สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome to Travel Space อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป
สวัสดีตอนเช้านะคะ พร้อมแล้วที่จะไปปราสาทต่อไปนะคะ ปราสาทต่อไปคือปราสาท
Neuschwanstein.
Neuschwanstein
เราขับรถจากเมืองฟึสเซนไปใช้เวลาประมาณ 10 นาที ถ้าขับรถมาจากมิวนิกใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 40 นาที ถึงแล้วหาที่จอดกันค่ะ ที่จอด 8 ยูโรสามารถจอดได้ทั้งวัน เดี๋ยวเราไปหาซื้อตั๋วกันดีกว่า เราลองซื้อตั๋วออนไลน์ ปรากฏว่าตั๋วหมด เราเลยต้องมาซื้อตั๋วที่นี่ เรามาถึง 9 โมงเช้าต่อคิวซื้อตั๋ว พนักงานบอกว่ามีตั๋วรอบเที่ยง 45 ถามเราว่าจะเอาไหม เราคิดอยู่นิดนึง แล้วก็ตอบว่าเอา ไหนๆก็มาแล้ว ขอแนะนำเพื่อนๆที่จะมาที่นี่ให้ซื้อตั๋วออนไลน์นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลารอ แล้วก็เสี่ยงที่จะไม่มีตั๋วด้วย เวลามีเยอะค่ะ เดินเล่นกันก่อน ก่อนที่จะขึ้นไปบนปราสาท จากจุดขายตั๋วเดินไปยังปราสาทใช้เวลาประมาณ 40 นาที ถ้าใครไม่อยากเดินก็มีรถม้าแล้วก็มี shuttle bus ค่ะ เราก็เลือกนั่งรถ shuttle bus ค่ะ ไปกลับคนละ 3 ยูโร ถึงแล้วค่ะ รถ shuttle bus เขาจะมาจอดตรงนี้นะคะ จากจุดนี้ไปปราสาทเราต้องเดินไปประมาณอีก 10 นาที แต่เรายังไม่เดินไปปราสาทนะ เราจะเดินไปสะพานมาเรียบรุกก่อน สะพานมาเรียนบรุกเป็นจุดชมวิวและจุดถ่ายรูปปราสาทในมุมที่สวยที่สุด
มาแล้วมาแล้วเจอแล้วค่ะปราสาทเจอปราสาทแล้วสวยงาม
ถ่ายรูปกันก่อนค่ะ เห็นวิวปราสาทสวยมาก ใต้สะพานมีน้ำตกด้วยสวยๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทนอยปราสาทสวย
ถ่ายรูปเสร็จแล้วไปปราสาทกันค่ะ เดินมาอีกนิดนึงก็จะเป็นจุดชมวิว จุดนี้จะมองเห็นปราสาทโฮเอินชวาเกา แล้วก็เดินต่อไปอีกนิดนึงค่ะ ข้างทางเป็นป่าเขียวขจีสวยงามมาก ถึงปราสาทแล้วสวยมากเลย ปราสาทนอยชวานสไตน์เป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ในเทือกเขาแอลป์รัฐบาวาเรียประเทศเยอรมนี สร้างในสมัยพระเจ้าลุดวิกที่ 2แห่งบาวาเรีย ในช่วงค.ศ. 1845 ถึง 1886 เป็นปราสาทที่งดงามมากที่สุดอีกแห่งของโลก เป็นต้นแบบของการสร้างปราสาทเทพนิยายเจ้าหญิงนิทรา พระเจ้าลุดวิกที่ 2แห่งบาวาเรีย มีพระประสงค์ให้จัดสร้างเพื่อเป็นที่ประทับอย่างสันโดษห่างจากผู้คน
เราขึ้นมาถึงปราสาทแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็นั่งเล่นนั่งดื่มชิลๆรอเวลาเข้าปราสาท เมื่อเช้าเรามาถึงที่นี่9 โมง เราโชคดี เราซื้อบัตรได้ แต่บัตรเข้าปราสาทบ่ายโมง เราก็มีเวลาเดินเล่นรอบๆปราสาทถ่ายรูป นั่งชิลๆดื่มกาแฟดื่มเบียร์รอเวลาเข้าปราสาท เดินเล่นรอบปราสาทสวยงามมาก เราได้ตั๋วเข้าปราสาทนะคะ วันนี้โชคดีมากๆเลย ไทยแลนด์
ตอนซื้อตั๋วเขาถามว่าเรามาจากประเทศอะไร เราตอบไปเลยค่ะ ไทยแลนด์ เพราะเขาจะแจกเครื่องฟังภาคภาษาไทยให้เรา
นี่คือตั๋วเข้าปราสาทของเราเที่ยง 45 ตอนนี้เราก็นั่งดื่มชิลๆที่คาเฟ่ก่อนนะคะดื่มเบียร์ไวเซนเบียร์ของเยอรมันที่อร่อยที่สุดในโลก เสร็จแล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาเราก็จะเข้าไปในปราสาท เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะพาเข้าไปดูในปราสาทนะเจ้าว่าสวยงามขนาดไหน แต่เราไม่รู้ว่าข้างในปราสาทนะเขาจะให้เราถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไหมนะ
ไปค่ะ เข้าไปในปราสาทกันดีกว่าได้เวลาแล้ว นี่คือทางเข้าปราสาทนะคะ สวยงามมาก ถ่ายรูปก่อนเข้าไปข้างในนะคะ เข้าไปข้างในแล้วเราก็ต้องรอคิวอีกนิดนึง ก็ดีเราได้มีเวลาถ่ายรูปอีกนิดนึงนะจ๊ะเราถ่ายรูปได้เฉพาะบริเวณนี้นะจ๊ะ สรุปแล้วข้างในเขาไม่ให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอจ้า ข้างในสวยงามมาก ออกมาก็จะเจอร้านขายของที่ระลึกนะจ๊ะ ของน่ารักน่ารักน่าซื้อทั้งนั้นเลย วันนี้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ ลากันไปก่อนกับรูปสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ